สวัสดีค่ะ รีวิวแพทเทิร์นไซส์นี้นะคะะทุกคนจะเห็นว่าไซส์นี้คือไซส์ใหญ่นะคะอ่าอ้อยจะมาอธิบายสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อไปนะ ก็คืออดูได้ตามนี้เลยค่ะ สั่งซื้อไปแล้วก็ไปดูคลิปได้ที่ทางนี้เลยค่ะ นะคะ วิธีการวางตัดผ้านะคะ เราจะตัดผ้าชิ้นหลังเป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือชิ้นนี้วางทบผ้าแบบนี้ค่ะ เมื่อวางทบออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้ค่ะละทีนี้เราจะมาดู เพราะว่าส่วนประกอบของผ้าถุงเนี่ยจะมีสามชิ้นนะคะสำหรับป้ายเปิดนะ ส่วนสำหรับป้ายเปิดตรงนี้ ป้ายเปิดตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้นั่นเองนะคะ คือเขาจะเปิดได้แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนสำหรับตรงนี้ความที่ผ้าน้อยก็จะมีแบบว่าเผื่อให้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่ถ้าใครผ้าเหลือก็สามารถยื่นออกไปได้อีกนะ เราจะพับสอยหรือพับเย็บก็ได้ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือเขาจะเกาะแบบเปิดลอยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นเนี้ยเราจะวางตัดเป็นชิ้นที่สามค่ะ เพราะว่าเราจะดูว่าชิ้นที่ป้ายเราจะเหลือมากน้อยก็คือจะวางเป็นชิ้นที่สามนะคะ ส่วนชั้นที่สองก็คือชิ้นที่อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้ทุกคนจะเห็นว่าว่าจะมีเขียนไว้เยอะมาก เพราะว่าเขาไซส์ใหญ่เนาะ ทุกทีอ่ะ ถ้าเกิดว่าผ้าเราพอเราต้องวางชิดนี่เลยค่ะ เพราะว่าผ้าถุงแบบนี้ไม่ต้องเผื่อตะเข็บเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะไม่แก้ตะเข็บข้างแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะใช้การขยับตะขอเอง เพราะฉะนั้นชิ้นที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ เนี่ยชิ้นที่อยู่ด้านในตรงนี้นะ ชี้ให้ดูนะก็คือเนี่ย อ่าเนี่ยตรงนี้ที่เขียนไว้เนี่ยก็คือเนี่ยเราจะมีการเนี่ยแบบนี้ค่ะนะคะ คือเราจะตัดชิดริมเลยค่ะ แล้วก็โค้งเย็บสำหรับผ้าใครที่ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ แต่ถ้าใครไซส์ใหญ่ที่อ้อยขีดเส้นยาวไว้เนี่ยก็คือเราสามารถขยับได้นะ เพราะทุกคนจะเห็นว่าไซส์เนี้ยคือเขาจะยื่นเข้ามาข้างในเลยนะคะ ยื่นเข้ามาด้านในเลย เราสามารถที่จะหดเข้ามาได้ค่ะ หดผ้ามาได้นะเนี่ย เราสามารถที่จะหดเข้ามาได้ค่ะ เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องโค้งตามสะโพกแล้วนะ เราขีดตรงๆได้เลย อย่างตัวนี้ที่อ้อยกะคำนวณให้ประมาณสามนิ้วนะคะ จากข้างเนี่ย เราก็ตัดชิดเส้นนี้เลยค่ะ ตัดชิดมาเลย แล้วก็โค้งเย็บได้ค่ะ เพราะว่ายังไงเขาก็อยู่แบบลอยๆแบบแหละ อยู่แบบลอยๆซ่อนอยู่ใต้นี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีเชือกผูก เพราะฉะนั้นเกล็ดที่อ้อยขีดให้ตรงนี้ทุกคนต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็ขีดให้มันยาวไปกว่าเดิมตรงนี้นะคะ แล้วส่วนตำแหน่งของเชือกเนี่ยตรงนี้ถ้าเราไม่พอเราก็ขยับเข้ามาผูกข้างใน เพราะฉะนั้นสายของเราต้องยาวมากกว่าปกติ เพราะว่าของเราอ่ะเราถูกย้ายมานั่นเองค่ะ ก็จะยุ่งยากหน่อยนะคะสำหรับชิ้นที่เป็นแบบไซส์ใหญ่อะนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ผ้าถุงสองผืน หรือว่าจะใช้ผ้าที่เป็นสองเท่าก็วางตัดได้เลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสำหรับขั้นตอนการวางผ้าตัดผ้าถุงแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถก็พูดง่ายๆว่าตรงป้ายเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่พอเราก็หดเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับตรงป้ายข้างนอกนี่ อ่ะสรุปว่าเราวางตัดชิ้นหลังเป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ป้ายด้านในเนี่ยชิ้นเนี้ยวางตัดเป็นชิ้นที่สองส่วนชิ้นที่สามถ้าเราอยากเผื่อมากกว่านี้เราก็เผื่อออกไปได้ค่ะตรงสามเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเพราะเขาจะเปิดพะเงิบพะงาบเพราะว่าการที่เราเผื่อเยอะน่ะมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะไม่เห็นกาวนะคะพอเราเผื่อน้อยเนี่ยเราจะเห็นกาวด้านในนั่นเองเพราะเขาเปิดได้ตลอดนั่นเองนะคะ ก็เป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับคนที่อ้วนง่ายผอมง่ายนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องแก้ตะเข็บข้างนะคะใช้วิธีการเลื่อนตะขอเอาเนี่ยขยับเข้าออกตรงเนี้ยตรงเส้นป้ายเนี่ยค่ะ เส้นป้ายตรงนี้เราขยับเข้าออกได้เลยค่ะก็คือตำแหน่งอยู่ที่เดิมนี่แหละนะเพียงแต่ว่าพอพอเรา ผอมไปแล้วขยับเข้ามาได้ขยับเข้ามางี้พอเราอ้วนเราก็ถอยออกไปได้ค่ะแบบนี้นะคะ นี่ วิธีวิธีการขยับตะขอสมมุติว่าเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราผอมไปแล้วก็ขยับมาได้แบบนี้ได้เลยพออ้วนเราก็ถอยออกไปนะคะก็เพิ่มตะขอตัวล่างเท่านั้นเองนะคะก็เป็นผ้าถุงที่นิยมตัดกันมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือเขามีตะเข็บข้างจะใส่แล้วมองดูไม่ชายบานั่นเองนะคะใครสนใจก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะทำให้ตามไซส์เลยนะ